สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาสอนทำ เปี๊ยะนมสดดอกทิวลิปนะคะ ก็คือใช้แป้งตัวเดียวกันกับที่เคยให้ไว้นะคะ ที่เราเคยทำตัว เปี๊ยะกุหลาบนมสดอะค่ะ ก็คือใช้แป้งตัวเดียวกันนะคะ ก็จะได้ดอกไม้เพิ่มขึ้นมาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวทิวลิปเนี่ยค่ะ จะทำง่ายกว่าตัวกุหลาบ เพราะว่ากลีบมันมีแค่สี่กลีบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีทำกันค่ะ ก่อนอื่นก็คือแป้งสูตรเดิมนะคะ ที่เคยให้ไว้นะคะ อันนี้นะคะ ดอกทิวลิปก็คือจะมีเกสรนะคะ แล้วก็ กลีบดอกสี่กลีบนะคะ แล้วเราก็ ทำแป้งของเราอะค่ะ แบ่งออกมาให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ ทำให้เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็คือมีแค่สอง สองชิ้นนี้นะคะ พอเราทำได้ลักษณะอย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ เห็นหรือเปล่าเนาะ เราก็กดลงไปนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกดให้เป็น <coughs> ให้เป็นกลีบดอกนะคะ ค่อยๆไล่ไปค่ะ แล้วเราก็ กลิ้งนิดนึงนะคะ ให้มันบางนะคะ คืออันนี้คือแป้งตัวเดียวกันที่เราทำกุหลาบนมสดนะคะ เราได้ประมาณนี้แล้ว เราก็ ทำตรงกลางนะคะ ให้มันเป็นเส้นมา ให้เกิดลวดลายนะคะ เรานึกถึงว่าดอกทิวลิปอะค่ะ มันจะเป็น อุ่มๆตรงนี้ใช่ไหมคะ เพื่อให้มันรับกับตัว เกสรของเขาข้างในอะนะคะ เกสรไส้นั่นก็คือไส้ถั่วกวนปกติเนี่ยนะคะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนไส้เป็นอันอื่นก็คืออย่างที่แนะนำอะค่ะ เป็นไส้ถั่วแดงพุทราอะไรก็แล้วแต่ความชอบของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมตัวกลีบเลี้ยงนะคะ ก็คือ ประมาณสี่นะคะ ก็คือใช้พิมพ์อันเดิมที่ที่เราทำตัวกุหลาบอะค่ะ ที่เราทำกลีบเลี้ยงกุหลาบอะนะคะ แล้วเราก็ กดให้เขายาวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ดอกเราจะสูง แล้วเราก็ ทำลวดลายของกลีบเลี้ยงนิดนึงนะคะ นี่เราก็จะได้กลีบเลี้ยงนะคะ พอเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ จะมาประกอบกันนะคะ ก็คือใช้น้ำเป็นตัวประสานเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ทำสีขาวนะคะ สีขาวก็คือเป็น แป้งที่เรากวนเลยไม่ไม่ได้ใส่สีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ มันก็จะเอามาเป็นขาวออฟไวท์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเพื่อนๆต้องการให้มันเป็นสีขาว ขาวจริงๆอะค่ะ ก็คือต้องไปซื้อสีเจลมาผสมนะคะ กลีบที่หนึ่งก็จะได้ประมาณนี้ ความบางเรายังสามารถทำบางได้อีกนะคะ ก็แตะน้ำ แล้วก็ ไล่ไปเหมือนเดิมอะค่ะ เอาตามความเหมาะสมนะคะ ถ้าเราไม่พอใจก็ ดึงออกมาก่อน ก็เหลื่อมกันไปอีกนิดนึง ความสูงได้หรือยัง ถ้าได้แล้วก็ กดลงไปเลยค่ะ แป้งเนี้ยเวลาบางทีเราทำไปเหมือนว่ามันจะแห้งเนี่ยค่ะ เราก็คือแค่แตะน้ำมันก็จะ กลับมาสู่สภาพเดิมนะคะ แล้วเวลาเราทำขนมเสร็จอะค่ะ แนะนำให้ แช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ขนมก็จะเซ็ตตัวดีมาก ดอกทิวลิปเนี่ยจะทำง่ายกว่าดอกกุหลาบนะคะ เพราะว่ามันมีแค่สี่กลีบ ถ้าเราต้องการให้มันบางใช่ไหมคะ เราก็แค่กด ถ้ามันอ้าใช่ไหมคะ เราก็ใช้ตัวนี้ช่วย ก็แตะน้ำไปข้างในนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เราจะทำตัวเกสรด้านในใช่ไหมคะ ก็คือเราก็เอาไส้ถั่วกวนเนี่ยค่ะ มาแล้วก็มีตัว ตะแกรงเนี่ยนะคะ แล้วเราก็กดลงไปนะคะ ประมาณนี้เราก็จะได้เกสรด้านในประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ตัด เราก็จะได้เกสรเล็กๆด้านในอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใส่กลีบเลี้ยงเหมือนเดิม ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่พอใจก็ สามารถแต่งได้นะคะ แล้วก็เอาฐานตั้งเป็นถ้วย ถ้วยวุ้นเล็กๆอะค่ะ นี่เราก็ตั้งไปได้เลย เราก็จะได้ขนม อีกหนึ่งชนิดนะคะ ในการไปแต่งกระเช้านะคะ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้สมมติว่าเรายังไม่ได้จัดกระเช้าใช่ไหมคะ เราก็ใส่กล่องแบบนี้แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ ขนมจะอายุประมาณ สามถึงเจ็ด วันก็คือขึ้นอยู่กับว่า ตู้เย็นของเราด้วยอะค่ะ บางทีสมมติตู้เย็นเรามีของเยอะ แบคทีเรียมันก็จะเยอะใช่ไหมคะ อายุของขนมก็จะสั้นลง แต่ถ้าอย่างที่เป็นร้านขนมอะค่ะ ที่เขาแยกตู้เย็นแบบนั้นอะ ตัวนี้สามารถอยู่ได้ถึงเจ็ดวันเลยนะคะ